อัมมะ อัมมะ อัมมะก็คือองค์แม่ มาเรียมันที่วัดแขกอินเดียใต้ อัมมาหรืออัมมะก็คือแปลว่าแม่ เข้าใจไหมลูก แปลว่าแม่ แม่ใหญ่อะแหละ เราจะสรรเสริญในวันบวงสรวงวันที่ 25 คือพรุ่งนี้นะ ท่องดังๆพร้อมกันนะ ก็องค์อื่นคงไม่ต้องสรรเสริญนะ พอเราสรรเสริญเรากราบพระตรงนี้เสร็จแล้วเราไปสรรเสริญข้างหน้าถวาย เพราะว่าเรามีองค์พระแม่กาลี เราจะต้องยกไปข้างหน้าใช่ไหม เราสรรเสริญ เรียกว่าอัมมะอะไรนะ พระแม่อัมมะที่เราจะสรรเสริญร่วมกัน หรือมาตะ ส่วนใหญ่ก็คือจะเรียกมาตา แต่อย่างที่ท่านให้นามแม่ว่าเป็น ชื่อว่ามาตะ ก็คือชื่อท่านนั่นแหละ แต่ไม่ได้สูงถึงขนาดอัมมะไง นึกออกปะ ก็คือมาตะอาจจะเป็น ระดับหนึ่ง เข้าใจยัง แต่ไม่ใช่มาตา อย่างเงี้ยมันแทนตัวเอง มาตา มาตา ใช่ปะ แต่ของแม่คือมาตะ ท่านบอกว่าให้ไม่ใช่ชื่ออาจารย์แม่โจก็คือเป็นอาจารย์แม่มาตะละ เพราะว่าเป็นท่านที่เรียกว่า ญาณท่าน มารวมที่แม่ไปรับจากเนปาลใช่ไหม พอเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเข้าใจในความเป็นคนมีองค์ แล้วก็เป็นกายสังขารญาณทิพย์อะ ไม่ว่าเราหรือใคร ณวันหนึ่งที่เราจะต้องรับญาณองค์ในของเราอะนึกออกไหมในวันที่เราจะต้องสรรเสริญท่านเนี่ย นี่คือนวราตรีก็คือวันแห่งชัยชนะ ที่เราจะ มาสรรเสริญให้กับมหาทุรคากาลี คือภาคของพระแม่อุมา ที่ กำลังเรียกว่า คือปางภาคมหาทุรคาจะเป็นภาคที่ดุที่สุด แล้วก็เป็นแบ่งภาคใช่ปะเรียกว่าเป็นมารดาแห่งจักรวาล ที่จะ แบ่งภาคเป็นภาคต่างๆ 9 ภาค เดี๋ยววันนั้นพ่อก็จะบอกว่า 9 ภาค 9 ยาน ปางแรกคืออะไร เดี๋ยวเราต้องช่วยกันจำด้วยนะ ปางแรกอย่าง ใช่ไหม ที่เราจะต้อง
เดี๋ยววันนั้นเราก็ต้องรู้ว่าแต่จริงๆแล้วความสำคัญนะไม่ได้อยู่ที่พ่อต้องรู้หรือผู้ศรัทธาทุกคนต้องรู้
ทุกคนต้องรู้
นะเข้าใจยัง
เหมือนที่แม่โพสต์บอกอะแหละ แล้วก็ให้เข้าใจว่าปางที่หนึ่ง ก็คือเป็นปางที่เรียกว่าเป็น
ไสยบุตรีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้
ที่เป็นบุตรของที่เป็นพระแม่
ที่อยู่ที่ภูเขาหิม
พระแม่อะไรนะ
พาน
ที่เผาไฟอ่ะใช่ไหม
อ๋อสตรี
สตรี ก็คือภาคหนึ่งใช่ไหม ก็คือความสำคัญของแต่ละภาควันนั้น ก็คือจะเปิดตอนเช้าก็คือว่า ปางแต่ละปาง แต่ละภาคของพระแม่ ในวันที่บวงสรวงเสร็จแล้วก็ ขอเชิญญาณที่อยู่ในตัวเราแต่ละภาคเปิดเลย แล้วก็คืนวันที่ 26 พอแห่มาเสร็จก็จะเปิดทุกภาคทุกปางเหมือนกัน แต่ในวันที่ 15 พรุ่งนี้เราจะมีปีพาท นะแต่แม่ไม่ได้ใช้โซฮาเพราะว่า